สวัสดีค่ะ แอน อาภัสรานามถาวรนะคะ เป็นผู้บริหาร KARN Cosmetics นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสกินแคร์นะคะ เมคอัพ แล้วก็เครื่องสำอาง แล้วก็เป็นอาหารเสริมนะคะ แล้วก็ที่มาของการทำธุรกิจนี้ก็คือ เดิมเนี่ยเราทำเกี่ยวกับโรงอบไม้ เป็นผลิตภัณฑ์เป็นงานที่เกี่ยวกับผู้ชายนะคะ ไม่ใช่งานผู้หญิงเลย นี่พอคุณพ่อเสียไปคุณแม่ก็เลยมาแนะนำว่าอยากให้ทำอะไรที่เป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงนิดนึง ก็เลยมาแนะนำงานขายเครื่องสำอางดีไหม เราก็เลยอ่ะตกลงดูอ่ะลองดูอะไรไงก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยมาเริ่มขายเครื่องสำอาง KARN Cosmetics ของเรานะคะ มีผลิตภัณฑ์ประเภทสกินแคร์นะคะ เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะ โดยที่เราเนี่ยได้คัดเฉพาะสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ได้รับความนิยมจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ มาไว้ที่นี่ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เครื่องกันคิ้วไร้ใบมีดสัมผัสค่ะ จาก CBG Device ค่ะ ทำให้เราเนี่ยแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น สะดวกมากขึ้น สามารถกันคิ้วได้ตลอดเลย เพราะว่าไม่ต้องไปยุ่งกับใบมีดโกนเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ กันคิ้วได้สวยตามที่เราต้องการเลยค่ะ จะเหมือนปากกาคือวาดไปเลย อยากได้คิ้วในรูปแบบไหน ใส่ถ่าน 3A 1 ก้อนพกพาก็สะดวกนะคะ คือดีมากๆสำหรับใครที่แต่งหน้านะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องล้างแปรงสำคัญมากค่ะ เพราะว่าแปรงที่เราใช้แต่งหน้านะคะ ก็จะมีแบบว่าแบคทีเรียค่ะ เราก็ควรจะล้างแปรงเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ โดยที่เราเนี่ยค่ะ มีเครื่องล้างแปรงนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำไปตรงนี้ แล้วก็เลือกขนาดของหัวแปรงได้ตามความต้องการเลย แล้วก็ใส่แปรง แล้วก็พร้อมปั่นแห้งในเครื่องเดียวกันเลยเนี่ยค่ะ นิชิเมน โอริโมโนะนะคะ เป็นกระดาษเช็ดหน้าที่ใช้แทนผ้าขนหนู เนื่องจากว่าผ้าขนหนูเมื่อเกิดการใช้งานแล้วเนี่ยจะเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียได้ง่ายนะคะ เมื่อนำมาใช้เช็ดแล้วจึงไม่สะอาดทำให้ระคายเคืองได้ง่ายนะคะ ทำให้เกิดการแพ้ กระดาษนิชิเมนของเราทำมาจากผ้าฝ้ายที่ใช้นวัตกรรมผ้าบรรโจ โรงงานสายการผลิตปลอดเชื้อสะอาดปลอดภัยไม่มีสารฟอกขาว ไม่มีการสะสมของแบคทีเรีย กระดาษนิชิเมนสามารถนำมาใช้ได้อเนกประสงค์นะคะ เช่นการ นำมาเช็ดแทนผ้าขนหนู นำมาใช้กับโทนเนอร์ หรือเช็ดเครื่องสำอาง หรือนำมาใช้กับแม่และเด็กอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะ กระดาษนิชิเมนนะคะ มีหลายแพ็กเกจ มีให้เลือกหลากหลายเลย แล้วก็มีหลาย texture ด้วย อันนี้จะเป็นผ้าหนานิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะบางลงมา แล้วก็แพ็กเกจแบบกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจนี้ก็มีลายแมวเหมียวน่ารักเลยค่ะ โกลคอลลาเจนอร่อยทานง่าย ช่วยทำให้ผิวพรรณสวยงาม ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ช่วยให้นอนหลับสบาย ดื่มทุกวัน ทำให้สุขภาพแข็งแรงดูอ่อนเยาว์ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะมาชมสินค้าที่หน้าร้านก็สามารถเข้ามาได้ค่ะ หน้าร้านอยู่ที่ห้างเดอะสตรีทรัชดา ชั้น 1 หน้าบันไดเลื่อนค่ะ ชื่อร้านKARN COSMETICS นะคะ หรือจะสั่งสินค้าทางออนไลน์ก็ยินดีส่งสินค้าทั่วประเทศเลยค่ะ สั่งได้ทั้งทางเพจนะคะ KARN Cosmetic Shop หรือทาง LINE Shopping ค่ะ KARN Cosmetic ค่ะ ยังไงกดติดตามนะคะหน้าเพจไว้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีแจ้งโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ มีโปรโมชั่นทุกเดือนเลย ชื่อเพจKARN Cosmetic Shop นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะคะ